กล้องมาอยู่นี่กล้องมาอยู่นี่เรามาเห็นพร้อมๆกันขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตเปิดม่านเองนะครับ
ครับผม ได้เลยครับ
คุณผู้ชมครับยังไม่เคยเห็นหน้าตาของแรงบันดาลใจใช่ไหมครับหน้าตามันเป็นเช่นนี้ครับเชด <laughs> ก็คือประชุมก็ได้ตีปิงปองก็ได้เพราะว่าการประชุมกันบางครั้งก็เหมือนตีปิงปองฮะโต้กันไปมาในเรื่องไอเดียต่างๆผมมุมนี้ก็เป็นเหมือนกับสำหรับผู้ที่อาจจะต้องการพื้นที่ส่วนตัวหน่อย
ใช่ ครับ ถูกต้องครับ
อ่า
ระดับผู้บริหารนะครับ อาจจะมีพื้นที่แต่ก็ยัง
ผมขออนุญาตทดลองนั่งได้ไหมฮะ
โอ้โห
ครับ
แหมสุดยอด นี่
โอ้
สร้างแรงบันดาลใจเลยนะ
และนี่เราอยู่นี่คือสะดือของกรุงเทพเลยนะฮะ
ครับ
คือเรียกว่าเป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริงนะนี่ตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยขอโทษนะตอนนี้เราอยู่สูงกว่านะฮะเพราะว่าเพราะเขาทุบไปแล้ว
ใช่ <laughs> ยังไม่ขึ้น
กำลังสร้างใหม่อยู่พอจะบอกได้ไหมครับราคา
<laughs> ครับขณะเดียวกัน ถูกกว่าแถวนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอเคก็คือจริงๆมันมีอยู่แค่สิบเอ็ดชั้นแหละที่เป็นออฟฟิศ
ใช่ครับผมครับ
เต็มไปแล้วเกือบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ประมาณเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
เหลือประมาณสามชั้นนะครับพูดง่ายๆดังนั้นก็ต้องรีบนิดหนึ่งนะฮะ
ครับผม